ไปค้ำเลย ตอนนี้ดูมึงเคยค้ำดิ
โอ้ยเมื่อย
เขาเคยปีนไปค้ำอยู่เลย
มือเหี่ยวหมดเลย
อยากไปค้ำอีกหรือว่า
ขึ้นโน่นเฮ้ยนี่แล้ว
ปั๊มน้ำ
ไอ้นั่นอะไรเห็นกูบอลเลยอ่ะ
อยู่ไสล่ะ
ดูนี่ ดูดิ
หู
เดี๋ยวเขาลงไป
เจแฮทเป็นยังไงมันคือดังอีกล่ะ
น้ำบ่ไหลเนาะ
เมื่อกี้มันคือดังอยู่ล่ะ
ตอนนี้มันหนังเจแฮปบอก
บิเด็ก
ไอ้เขาติโต๊ะ
นี่ดิ
เขาเคยปีนไปแล้ว
ไปดีกว่า
ใช้ตังกบนน่ะ
นี่
เขาเคยปีนไปจับปั๊มน้ำอยู่ดิ
ตอนนี้เขาก็ทำตอนนี้เขาก็กำลังสียาวลงเนิน
เขาอยากไปจับปั๊มน้ำอีกวะ
นี่เราตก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  ตกเลย ยังไง
ไปกันนะครับ